มือใหม่อยากพูดหน้ากล้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ ในช่องน้อยสอนตัดต่อวิดีโอนะคะ วันนี้มาในหัวข้อมือใหม่อยากพูดหน้ากล้องนะคะ ทุกคนนะคะย่อมมีครั้งแรกเป็นเรื่องปกตินะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่อยากที่จะพูดหน้ากล้องนะคะ ขอโทษทีค่ะแบบนึง กำลังจะไอ อยากพูดหน้ากล้องแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือว่า คือคือแบบ อยากพูดหน้ากล้องแต่ไม่มีความมั่นใจนะคะปกติจะเป็นคนที่แบบ พูดกับเพื่อนๆเยอะขนาดไหนคนอื่นโยนมุกมาคนอื่นพูดอะไรมาเราสามารถตอบได้หมดคุยได้หมด ยิ่งคนเยอะยิ่งพูดปลอแต่เวลาที่เรา พูดกับ ตัวเองนะพูดกับกล้องพูดกับโทรศัพท์ทำไมถึงพูดไม่ออกทำไมมันถึงแบบ เฮ้ยทำยังไงก็ไม่มั่นใจบางครั้งนะกำลังจะอ่าสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทอัดคลิป มีความรู้สึกว่าหน้าตัวเองไม่สวยทำไมหน้าบวมทำไมแก้มเยอะทำไมทรงผมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะมันจะมีทุกๆอย่างเข้ามาและมันก็ทำให้เราแบบไม่มีความมั่นใจไม่ทำไม่ ทำไม่ได้ นะคะวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะว่าจะทำยังไงที่จะให้ตัวเองมีความมั่นใจในเรื่องราวของการออกมาหน้ากล้องนะคะทั้งการไลฟ์สดแล้วก็การทำคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีน้องการนะคะ <laughs> วันนี้คนน้อยสวยมากค่ะขอบคุณมากค่ะนะน้องการบอกว่าวันนี้พี่น้อยแต่งตัวแปลกๆ <laughs> นะคะเพราะเพราะปกตินะไม่ค่อยจะ อะไรนะเปียผมสักเท่าไหร่นะวันนี้เปียผมนะคะเปียผมเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณน้อง น้องหญิงนะคะที่เปียผมให้เนาะ นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยแล้วกันนะสำหรับใครอยากที่จะเอาตัวตนนะคะเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์อยากที่จะหารายได้ทางออนไลน์นะเพราะว่า ยุคนี้ยุคของออนไลน์ถ้าเรา อยากที่จะทำออนไลน์แล้วเนี่ย การเอาหน้าตัวเองออกมาการันตีให้กับคนอื่นได้รู้ว่าเราเป็นคนจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเอาหน้าของตัวเราออกมาเนี่ยมันจะทำให้คนที่เห็นหน้าเราเขามีความเชื่อถือเรามากขึ้นเนาะ สังเกตได้นะคะสำหรับใครที่ขายออนไลน์ถ้าเป็นภาพที่แบบไม่ใช่ตัวตัวเองอะ กับเอาหน้าของตัวเองออกมานะคะคนที่เอาหน้าของตัวเองออกมา จะมียอดขายมากกว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะคะเขา อ่ะเห็นเขาแบบเห็นเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความเชื่อมั่นนะแล้วก็ทำให้เขาแบบเออซื้อสินค้าจากเรานะคะ
เอากูบ่รู้บีบแต่แต๊กๆอยู่ได้ไหมรถแม่มึงเตะ รถแม่ก็รถ ทีนี้ว่าออฟฟิศนึงกูก็นั่งเซ้ยซะแล้ว
นะคะต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะมีเสียงแตรจากรถนิดหนึ่งนะคะไม่เป็นไรเนาะนะคะข้อแรกเลยนะคะถ้าเราอยากที่จะ ถ้าเราอยากที่จะให้ เรามีความมั่นใจอันดับแรกเลยนะคะก็คือการแต่งตัว ความการแต่งตัวนี่ สำคัญมากนะสำคัญแบบไหนคือถ้าเราแต่งตัวไม่สวยแล้วเราเห็นหน้าตัวเองในในกล้องอ่ะ คือแบบโอ้ยเราไม่สวยอ่ะมันทำให้เราพูดขัดขัดมันทำให้เราพูดได้ไม่เป็นธรรมชาติ เราต้องแต่งตัวในรูปแบบที่เรามั่นใจในตัวเองมากที่สุดนะไม่ใช่ว่าแต่งสวยแต่ตัวเองไม่มั่นใจอย่างเช่นว่า เออใส่สายเดี่ยวคือแบบสวยใส่สายเดี่ยวแต่งหน้าแต่งอะไรแต่ไม่ใช่รูปลักษณ์ของตัวเองไม่ใช่ในสไตล์ของตัวเองมันก็ทำให้เรา ไม่มีความมั่นใจเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคนน้อยถ้าให้คนน้อยใส่สายเดี่ยวมานั่งไลฟ์คือพูดไม่ออกนะเพราะว่าถึงจะสวยถึงว่ามันจะเป็นอ่ะเป็นอะไรที่แบบดูเซ็กซี่บางทีก็แต่งตัวแบบดูดีขึ้นนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ มันทำให้พูดไม่ออกนะคะดังนั้นเราต้องแต่งตัวให้ดูดีในสไตล์ที่เราอยากที่จะเป็นให้แต่งตัวในสไตล์ที่เราแบบมั่นใจมากที่สุดนะคะถ้าให้คนน้อยใส่เสื้อเชิ้ตแล้วมานั่งพูดคนน้อยยังจะพูดออกว่าให้ใส่สายเดี่ยวนะการแต่งตัวมันมีผลมากนะคะกับการที่ออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ยพอเราเห็นหน้าตัวเองแล้วปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเราเขินอายอ่ะเขินอายแม้กระทั่งตัวเองแบบเฮ้ยเราทำได้ไงเราแต่งตัวแบบนี้มันทำให้เราพูดไม่ได้นะคะดังนั้นให้แต่งตัวในสไตล์ที่เราอยากที่จะเป็นแต่งตัวที่แบบเรามั่นใจมากที่สุดน่ะเนาะและ อยากที่จะให้แต่งตัวในรูปแบบที่แบบว่าสมมุติว่าเราเป็นครูโค้ชนะคะเราก็ต้องแต่งตัวในสไตล์ที่แบบน่าเชื่อถือเนาะนะคะแต่ถ้าเราเออขายออกมาไลฟ์ขายเกี่ยวกับเครื่องสำอางทาผิวเนี่ยเราก็สามารถอ่ะ แต่งตัวว่าว่าแวมแวมเพื่อที่จะโชว์ผิวได้อะไรประมาณนี้นะให้เราแต่งตัวให้เข้ากับกาลเทศะด้วยเนาะ สวัสดีค่ะครูพี่เล็กนะคะแล้วก็สวัสดีแอดมินคนสวยด้วยนะคะ เนาะก็คือนะคะข้อหนึ่งก็คือแต่งกายดูดีมั่นใจเนาะเพราะว่าความมั่นใจมันก็อยู่กับเครื่องแต่งกายของเราการแต่งกายของเรานี่แหละเนาะ ต่อไปนะคะข้อที่สองก็คือเมื่อเราตั้งกล้องเสร็จนะอันนี้คือแบบคนน้อยกว่าที่จะได้นะมันยากมากๆเลยนะก็คือนะคะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์หรือการ อ่ะออกมาอัดคลิปนะคะก็คืออยากที่จะให้มองรูกล้องนะคะมองตรงเลนตรงนี้ตรงนี้นะคะที่คนน้อยปิดไว้เนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้คือโค้ชน้อยกำลังมองรูกล้องนะ มันจะมีความรู้สึกว่าโค้ชน้อยกำลังสบตากับเพื่อนๆอยู่ใช่ไหมคะ เวลาที่เรามองรูกล้องเนี่ย คนที่เข้ามาดูเขาก็มีความรู้สึกว่าเราใส่ใจเขา เรากำลังคุยกับเขาอยู่นะ เราไม่ได้คุยกับคนอื่นนะคะ แต่เมื่อก่อนนะโค้ชน้อยคือจะไม่รู้ไงว่าต้องมองรูกล้อง จะมองตัวเองในจอนี้ ตอนนี้คือโค้ชน้อยกำลังมองตัวเองในจออยู่นะ เป็นไง เหมือนคนตาเขใช่ไหม มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาคุยกับเราอยู่เปล่าวะ หรือว่าเขาคุยกับใครอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นถ้าใครไม่รู้นะคะว่ามองตรงไหน ให้มองหาเลนของโทรศัพท์ของตัวเองนะคะ หรือว่ามองรูกล้องของโทรศัพท์ของตัวเอง เพราะว่ากล้องแต่ละรุ่นเนี่ย เลนมันอยู่ไม่เหมือนกันใช่ไหม ก็ต้องหาดูนะ ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนลองลองเอานิ้วไปปิดดู ลองเอานิ้วไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้ม ถ้าแบบปิดรูได้แบบนี้ อ่า โอเค นั่นแหละเลนของของเรานะคะ ก็ให้มองที่รูกล้องเลยนะ มันจะทำให้เวลาคลิปเราออกมานะคะ หรือว่าไลฟ์เราเสร็จเนี่ย เรามานั่งดูตัวเองเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังสบตากับคนฟังอยู่ เรากำลังใส่ใจกับคนที่ฟังเราอยู่นะคะ สวัสดีค่ะครูพี่ก้อยนะคะ พี่ก้อยได้ไลฟ์ไหมวันนี้ เมื่อเช้าหนูยุ่งกับงานแต่ง เข้างานก็สายนะ เข้างานก็สายยังจะไลฟ์อีกนะ <laughs> วันนี้ยังไม่สะดวกไลฟ์เลยค่ะ อ๋อ โอเคนะคะ ข้อสองไปแล้วนะคะ ก็คือให้มองรูกล้องเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม ข้อสามก็คือสำหรับมือใหม่นี่สำคัญมากนะ ต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะ เตรียมข้อมูลให้พร้อม ทุกอย่าง ถ้าเรายิ่งเตรียมพร้อมมากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมข้อมูล คือเขาน้อยขนาดเขาน้อยอัดคลิปช็อตสั้นหนึ่งนาทีนะคะ ช็อตสั้นหนึ่งนาทีเนี่ย รู้ไหมคะว่าบางทีแบบ สี่ห้า take คือแบบไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมข้อมูลขนาดพูดมาสองปีแล้วนะ คือแบบแค่นี้เขาน้อยก็ต้องแบบห้าช็อตหกช็อตเลยนะ แบบ take แล้ว take อีก คือบอกเพื่อนๆอยู่ในความสงบ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนึ่งนาทีเดี๋ยวอัดคลิป แต่ว่าหนึ่งนาทีนี่หลายรอบมากนะ กว่าจะได้บางทีก็ครึ่งชั่วโมง ปาไปครึ่งชั่วโมง เนื่องจากอะไร เนื่องจากไม่ได้เตรียมข้อมูล แต่ถ้าวันไหนคือแบบเตรียมข้อมูลจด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  คือจดแบบคร่าวๆแบบเออเราต้องพูดถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วไปตรงนี้ตรงนี้นะ เพราะว่าหนึ่งนาทีคืออยากอยากที่จะให้หนึ่งนาทีแบบกระชับที่สุดแล้วได้ใจความมากที่สุดอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องจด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 แล้วก็พูดนะคะ ถ้าเตรียมพร้อมมาแบบนี้ มันก็ทำให้แบบพูดได้เสร็จเร็วขึ้น แต่ถ้าวันไหนคิดได้ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนาทีเพื่อนๆอยู่ในความสงบอะไรประมาณนี้ เทคแล้ว เทคอีก เทคแล้ว เทคอีก คือแบบเอ้ยทำไมมันไม่ได้ เนื่องจากว่าบางทีอะเราก็คิดว่ามันอยู่ในหัวเราแล้วนะ แต่พอเอาจริงๆปุ๊บไม่ได้นะคะเนาะนะคะสำหรับมือใหม่นะสำคัญมากๆเลยก็ต้องเตรียมข้อมูลนะคะ เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยไปศึกษายิ่งมีเวลาศึกษายิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้อยู่ในหัวของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเนาะก็นะคะก็สามข้อนะคะที่สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครอยากที่จะเอาหน้าของตัวเองเนี่ยออกมาหน้ากล้องนะ ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวจะทวนให้เนาะข้อหนึ่งนะคะก็คือแต่งกายดูดีมั่นใจนะคะ ข้อที่สองก็คือให้มองที่รูกล้องนะคะ คนน้อยยังเห็นหลายคนมากเลยนะ ไม่ไม่ได้สบตากับคนฟัง ไม่ได้สบตากับผู้ชมนะคะ ก็แนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเออมันมีความรู้สึกว่าเราใส่ใจอะเราใส่ใจคนที่เข้ามาดูเราอะเนาะเรื่องการของการมองรูกล้องเนาะข้อสามก็คือเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะ เตรียมข้อมูลให้พร้อมมันจะได้ทำให้เราเนี่ยอ่าทำให้เราเนี่ยแบบอะไรนะ เวลาที่เราตื่นเต้นอะแต่ถ้าเราเตรียมข้อมูลให้พร้อมมันอยู่ในหัวเราแล้วเนาะมันก็ทำให้เราพูดออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากนะคะคือคือบางคนเขาจะมีไอดอลเยอะมากนะคะ เหมือนคนน้อยก็จะมีแบบอยากเป็นคนนู้นอยากเป็นคนนี้อยากเหมือนคนนั้น มันก็เป็นข้อดีนะคะที่เราจะได้ทำเหมือนเขา แต่บางทีนะคะ เวลาที่เราออกมาหน้ากล้องเนี่ย เราเป็นเหมือนคนอื่นเยอะไป มันทำให้เราดูไม่เป็นธรรมชาตินะเข้าใจไหมคะ คือเราอยากที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น เราเป็นคนอื่นมากไปจนทำให้เราลืมว่าเราเป็นตัวเราเองดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถออกมาพูดในในเชิงที่แบบว่าเป็นตัวตนของเรามากที่สุด เป็นในสไตล์ของคนน้อยมากที่สุด เป็นในสไตล์ของเรามากที่สุดน่ะ มันจะทำให้เราดูเป็นธรรมชาติ และมันจะทำให้เราพูดออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะ การที่เรามีไอดอลมันก็ดีนะ แต่ว่าเราก็ต้องอ่ะเป็นตัวของตัวเราด้วยนะคะเนาะ มันก็จะทำให้เราอ่ะมีมีความสุขอ่ะ มันมีความสุขในในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยเราเป็นตัวเราอ่ะโคตรสุดยอดอะไรประมาณนี้นะ เราไม่ได้เป็นที่สองนะ ไปได้ไม่ได้ไปอ่ะไปก๊อปเขามา เราไม่ได้อันนั้นมานะ แต่อันที่จริงก็มีไอดอลดีนะคะ ตรงที่ว่าเราสามารถแบบเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจนะ อยากเป็นเหมือนเขา เราก็อยากที่จะทำเหมือนเขาเนาะ แต่ก็ให้เอาตัวเรานะคะ ให้เป็นตัวของตัวเราให้ดีที่สุดเนาะนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครที่แบบ ทำคลิปนะคะมีคนทำคลิปแล้วรู้สึกท้อนะคะคิดว่าตัวเองทำคลิปแล้วออกมาไม่ดีทำคลิปแล้วไม่สวยทำคลิปแล้ว คนไม่ดูอะไรประมาณนี้นะคะอยากจะบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีคลิปแรกที่ห่วยๆนะคะ เราจะมีคลิปที่สวยได้ยังไงนะคะ เราต้องมีคลิปแรกที่ห่วยๆก่อนนะ นะอยากให้เอาคำนี้มา มาแปะไว้เลยแหละอะถ้าเราไม่มีคลิปแรกที่ห่วยๆอ่ะเราจะมีคลิปที่สวยๆต่อไปได้ยังไงนะอันดับแรกเราก็ต้องมีคลิปห่วยๆก่อนแหละเนาะไม่มีใครทำมาอันแรกคือแบบสวยเลยมันก็ต้องมีอันห่วยก่อนแหละเนาะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสามข้อในวันนี้นะคะหวังว่าคงมีประโยชน์กับใครหลายๆท่านเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะช่วงนี้คนน้อยมาเร็วไปเร็วมากๆเนาะต้องขอบคุณน้องการนะคะที่เข้ามาเช็คเสียงให้นะคะขอบคุณครูพี่เล็กนะคะ ขอบคุณครูพี่ก้อย แล้วก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะที่เข้ามาทักทายเพื่อนๆให้นะคะ คนน้อยมีแอดมินด้วยว้าวนะคะมีนานแล้วแต่แอดมินไม่ทำงาน <laughs> หนูมีตั้งแต่หนูแบบ เข้ามาใหม่ๆนะคะเข้าวงการใหม่ๆนะคะ สงสัยคนน้อยไม่จ่ายจ่ายเงินไม่ครบนะคะแอดมินทำงานเป็นยอมๆ <laughs> ก็ต้องขอบคุณแอดมินคนสวยด้วยนะคะเนาะนะคะแล้วก็นะคะถ้าใครนะคะอยากที่จะติดตามโค้ชน้อยนะคะทาง YouTube ก็เป็นช่องน้อยวีดีโอนะคะสามารถไปติดตามได้เลยเนาะแล้วก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกทุกคนนะคะทั้งใน YouTube แล้วก็หน้าแฟนเพจนะคะวันนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะและที่สำคัญนะ ต้องมีคลิปแรกถึงจะมีคลิปต่อๆไปเนาะถ้าใครอยากที่จะทำถ้าใครอยากที่จะทำในเรื่องราวของออนไลน์นะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย